ต้องการสุข แต่เฮ็ดเหตุแห่งทุกข์ สุขกามานิ ภูตานิ โย ทัณเฑนะ วิหิงสติ อัตตโน สุขเมสาโน เปจโส นะ ละภเต สุขัง สัตว์ผู้เกิดแล้วทั้งหลาย เป็นผู้ใคร่สุข ผู้ใดใฝ่หาความสุขเพื่อตน แต่กลับใช้ท่อนไม้ทำลายสัตว์ทั้งหลายผู้รักสุข ผู้นั้นตายไปแล้ว ย่อมบ่ได้รับความสุข ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตเข้าไปในกรุงสาวัตถี ทรงเห็นพวกเด็กๆ เอาไม้ตีงูอยู่ ตรัสถามว่า เป็นหยังต้องตีงู พวกเขาทูลว่า ย้านมันกัด ตรัสว่า พวกเธอตีงู เพราะคิดว่าตนจะมีความสุข พวกเธอจะบ่ได้รับความสุขในที่ที่ตนเกิดแล้ว ที่จริง ถ้าเราต้องการความสุข ก็บ่ควรเฮ็ด หรือว่าทำร้ายสัตว์อื่น แล้วตรัสภาษิตนี้เป็นต้น บ่ได้รับความสุขสาม คือสุขสำหรับมนุษย์ สุขอันเป็นทิพย์สำหรับเทวดาและพรหม หรือสุขคือนิพพานอันเป็นปรมัตถ์ในโลกหน้า ต้องการสุข ก็จงเฮ็ดเหตุแห่งสุข สุขกามานิ ภูตานิ โย ทัณเฑนะ นะ หิงสติ อัตตโน สุขเมสาโน เปจโส ละภเต สุขัง สัตว์ผู้เกิดแล้วทั้งหลาย เป็นผู้ใคร่สุข ผู้ใดใฝ่หาความสุขเพื่อตน บ่ใช้ท่อนไม้ทำลายสัตว์ทั้งหลายผู้รักสุข ผู้นั้นตายไปแล้วย่อมได้รับความสุข ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่เด็กน้อยหลายคน ผู้กำลังตีงู ท่อนไม้หมายถึงไม้และวัตถุอื่นๆ เช่นก้อนดินเป็นต้น ตายหรือละไปแล้ว ย่อมได้สุขสามอย่างนั้นในปรโลก จบเทศนาเด็กทั้ง 500 คน บรรลุโสดาปัตติผล ไปหาพระให้เอาของไปถวาย ไปหานายให้เอาของไปต้อน ความหมายการแสดงความศรัทธาและความมีน้ำใจ คนผู้มีความฮู้ ซู่ซี้เฮ็ดบ่แม่น ความฮู้มีท่อแผ่นฟ้า เป็นบ้าท่อแผ่นดิน ความหมาย มีความฮู้ท่วมหัว แต่เอาตัวบ่รอด ให้เจ้าคอยเพียรสร้าง เสมอแตนแปงซอ ให้สร้างก่อสืบไว้ เสมอเผิ้งสืบฮัง ความหมายให้ขยันสร้างตัว เหมือนเผิ้งสร้างฮัง การงานนี้อุปสรรคแสนหมู่ เกิดเป็นคนต้องสู้ อย่าถอยร่นหลีกหนี ความหมายเกิดเป็นคนต้องหนักเอาเบาสู้ ไผผู้เฮียนฮ่ำฮู้วิชาปราชญ์ทางใด ก็ให้มีใจจดจ่อ เพิ่งวิชาที่ตนฮู้ ความหมายเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญเป็นวิชาเลี้ยงโต